เมื่อยานต่างดาวขนาดมหึมาบุกมาเพื่อจะยึดครองโลกศึกรบอากาศยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็เกิดขึ้นเมื่อมนุษยชาติรวมพลังเพื่อปกป้องบ้านของพวกเขาจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ Independence Day id4 สงครามวันดับโลกหนังเรื่องนี้ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จากนี้คือการสปอยหนังล้วนๆ ผมจะเล่าให้ทุกคนเข้าใจเนื้อหาของหนังได้ด้วยคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยโลด เนื่องจากหนังเรื่องนี้มีตัวละครค่อนข้างเยอะ ผมจะขอแนะนำตัวละครต่างๆก่อน เพื่อง่ายแก่การเข้าใจนะครับ ซึ่งตัวละครเหล่านี้จะกระจายอยู่กันเป็นกลุ่มๆ หนังจะค่อยๆแสดงให้เห็นความสำคัญของตัวละครแต่ละกลุ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มจากกลุ่มหลักก่อนเลยประธานาธิบดีวิทมอร์ เขาอยู่วอชิงตันดีซีกับลูกสาวของเขา พร้อมกับคอนนี่ผู้ช่วยสาวสวยของเขาด้วย ก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดี วิทมอร์เขาเคยเป็นทหาร ตำแหน่งผู้นำฝูงบินรบ ส่วนภรรยาของเขาติดภารกิจอยู่ที่ลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียมาต่อกันที่เดวิดและพ่อของเขา ซึ่งเดวิดเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ทะเยอทะยาน ทั้งๆที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ แต่เขาเลือกที่จะทำงานที่สถานีโทรทัศน์ และเดวิดก็เป็นสามีเก่าของคอนนี่ ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีอีกด้วย ซึ่งทั้งสองคนหย่ากัน คอนนี่เธอเลือกงานที่เธอฝันมาทั้งชีวิต นั่นก็คือที่ปรึกษาของประธานาธิบดี เพราะเธอนั้นมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่พิเศษต่อมาผู้กองฮิลเลอร์ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศกับแฟนสาวคนสวยของเขาจัสมิน ซึ่งเธอมีลูกติดหนึ่งคนก็คือดีแลน พวกเขาอาศัยอยู่ที่เอลโทโรแคลิฟอร์เนีย วันที่สองกรกฎาคมก่อนวันชาติอเมริกา จู่ๆทั่วโลกก็เกิดเหตุการณ์สัญญาณการสื่อสารถูกรบกวนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์หรือดาวเทียมตัดมาที่กองบังคับการอวกาศเพนตากอนได้ตรวจพบสัญญาณที่เชื่อว่ามาจากจานบินที่กำลังมุ่งหน้ามาทางโลก ซึ่งสัญญาณนั้นถูกส่งมาจากดวงจันทร์โดยภาพถ่ายจากดาวเทียมปรากฏให้เห็นยานแม่ที่มีขนาดความกว้างกว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือ หนึ่งในสี่ของดวงจันทร์และยานแม่ได้ส่งยานลูกนับสิบลำ โดยแต่ละลำก็มีขนาดใหญ่กว่า สิบห้า ไมล์ และกำลังเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองใหญ่ๆทั่วโลกซึ่งเมืองที่อยู่ในเส้นเรื่องหลักนี้ก็จะมีเอลโทโรกับลอสแอนเจลิสที่อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือกรุงวอชิงตันดีซีนะครับ ประธานาธิบดีวิทมอร์และคณะกำลังหาวิธีรับมือกับสถานการณ์นี้อยู่ โดยเขาได้บอกให้ประชาชนอพยพจากเมืองไปก่อนเพื่อความปลอดภัย ส่วนทางด้านเดวิดเขาสามารถวิเคราะห์สัญญาณประหลาดนั้นได้ และรู้ความหมายของมันว่ามันคือการนับถอยหลังเพื่อโจมตีโลกนั่นเอง เดวิดพยายามติดต่อกับคอนนี่เพื่อที่จะบอกให้เธอกับประธานาธิบดีรีบหนีออกจากทำเนียบขาว แต่คอนนี่ไม่ได้สนใจที่เดวิดพูด แล้วเธอก็ตัดสายเขาไป เดวิดกับพ่อของเขาเลยรีบไปที่ทำเนียบขาวเพื่อที่จะเข้าไปเตือนประธานาธิบดีก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และก็กลุ่มตัวละครสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือครอบครัวเคสพวกเขาอาศัยอยู่ที่ Imperial Valley รัฐแคลิฟอร์เนียรัสเซลเคสผู้เป็นพ่อลูกคนโตของเขาก็คือมิเกลมิเกลเขารู้สึกเหนื่อยหน่ายมากที่มีพ่อขี้เมาแบบนี้ซึ่งรัสเซลพ่อของเขานั้นมีอาชีพขับเครื่องบินพ่นยาฆ่าแมลงแต่เขาก็ชอบพ่นผิดสวนอยู่บ่อยๆรัสเซลชอบพูดเสมอว่าเขาเคยโดนมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเขาเพราะคิดว่าเขาแค่เมาแล้วก็เพ้อเจ้อไปเองเท่านั้นเมื่อมียานต่างดาวเข้ามามิเกลก็ได้พาน้องๆกับพ่อของเขาอพยพออกจากเมืองไปเพื่อหนีให้ไกลจากยานต่างดาวขณะที่อีกด้านหนึ่งของแคลิฟอร์เนียผู้กองสตีเวนฮิลเลอร์นักบินรบฝีมือฉกาจของกองทัพสหรัฐเขาถูกเรียกตัวกลับไปประจำการที่ฐานทัพในเอลโทโรผู้กองฮิลเลอร์เขาได้บอกจัสมินว่าทำงานเสร็จแล้วให้เข้าไปหาเขาที่ฐานส่วนเขาจะล่วงหน้าไปก่อนทางด้านประธานาธิบดีได้โทรบอกภรรยาของเขาที่อยู่ในลอสแองเจลิสว่าถ้าเธอเสร็จธุระที่นั่นแล้วจะรีบส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับทันทีเวลาต่อมาที่ทำเนียบขาวเดวิดได้อธิบายถึงสาเหตุที่ดาวเทียมใช้ไม่ได้ว่ามันเกิดจากการติดต่อระหว่างจานบินทั่วโลกและมีสัญญาณประหลาดที่ซ่อนอยู่ภายในซึ่งมันใช้ดาวเทียมของเราเล่นงานเราเองจากที่คำนวณได้เราเหลือเวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด นาทีก่อนที่จานบินจะโจมตีโลกในขณะเดียวกันทางรัฐบาลได้ส่งเฮลิคอปเตอร์แบบติดไฟสื่อสารขึ้นไปเพื่อติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวแต่ก็ถูกยิงร่วงทั้งหมดประธานาธิบดีจึงมีคำสั่งให้อพยพคนในทำเนียบขาวทั้งหมดโดยเวลาเหลือเพียงแค่เก้านาทีเท่านั้นประธานาธิบดีเดวิดพ่อของเดวิดและบรรดาผู้ติดตามได้ขึ้นเครื่อง Air Force One หนีออกจากเมืองไปได้ทันขณะเดียวกันจัสมินที่กำลังพาดีแลนไปหาผู้กองฮิลเลอร์ที่ฐานทัพในเอลโทโรและในเวลาเดียวกันนั้นภรรยาของประธานาธิบดีก็กำลังขึ้นเครื่องเฮลิคอปเตอร์เพื่ออพยพออกจากลอสแองเจลิสเช่นกันและแล้วก็เป็นดังที่เดวิดบอกยานต่างดาวทุกลำยิงลำแสงทำลายอาคารบ้านเรือนพร้อมกันทั่วโลกรวมถึงทำเนียบขาวด้วยจัสมินพาดีแลนหนีเข้าไปหลบในห้องซ่อมบำรุงของอุโมงค์ทำให้เธอรอดพ้นจากแรงระเบิดมาได้เช้าวันที่สามกรกฎาคมหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากตัดฉากมาที่ Air Force One ประธานาธิบดีได้รับแจ้งว่าขาดการติดต่อกับเฮลิคอปเตอร์ของภรรยาของเขาเกรงว่าเธอจะไม่รอดส่วนจัสมินและลูกนั้นได้ออกมาจากที่ซ่อนเธอก็ได้พบแต่ซากปรักหักพังที่เกิดจากการทำลายล้างของพวกต่างดาวเธอขับรถมุ่งหน้าไปยังฐานทัพเอลโทโรด้วยความหวัง ทางด้านผู้กองฮิลเลอร์และทหารจำนวนหนึ่งได้ใช้เครื่องบินรบจู่โจมยานต่างดาวระหว่างที่บินผ่านไปยังเป้าหมายผู้กองฮิลเลอร์เห็นเมืองโดนถล่มเขาพูดออกมาว่าฉันไม่น่าทิ้งเธอมาเลยเพื่อนเขาก็พยายามปลอบใจเขาว่าเธออาจจะหนีออกมาทันก็ได้พอถึงเป้าหมายจู่โจมแต่ว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยเพราะยานมันมีเกราะสนามพลังที่แข็งแกร่งมากทำให้ missile ไม่สามารถทำอะไรยานต่างดาวได้ระหว่างนั้นยานต่างดาวก็ได้ปล่อยฝูงบินออกมาและมันก็ได้ไล่โจมตีทำลายฝูงบินจนหมดรวมทั้งไปถล่มฐานทัพต่างๆแม้กระทั่งฐานทัพที่ผู้กองฮิลเลอร์ประจำการอยู่ด้วยทางด้านผู้กองฮิลเลอร์เขาโดนยานรบต่างดาวลำหนึ่งไล่ล่าฮิลเลอร์ได้ใช้ทักษะในการบินที่ยอดเยี่ยมและความบ้าระห่ำของเขาล่อให้ยานรบต่างดาวไปชนกับภูเขาแล้วเขาก็จัดการกับยานรบต่างดาวนั้นได้สำเร็จเขาได้นำร่างของมนุษย์ต่างดาวซึ่งสลบอยู่เดินเท้าไปหาฐานทัพลึกลับที่เขาเห็นตอนบินผ่านขณะเดียวกันบน Air Force One ประธานาธิบดีได้รับแจ้งว่าฐานทัพถูกพวกต่างดาวทำลายไปหลายแห่งรัฐมนตรีกลาโหมเสนอให้ยิงนิวเคลียร์ถล่มมันบังเอิญเดวิดผ่านมาได้ยินเข้าเขาเลยคัดค้านและก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้นมาพ่อเดวิดก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าไม่มีเดวิดป่านนี้พวกคุณตายไปแล้วพวกคุณไม่เห็นทำอะไรสักอย่างทั้งที่ในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ พวกคุณก็เจอจานผีแล้วพวกคุณขังมันไว้ใน Area ห้าสิบเอ็ด ประธานาธิบดีก็แย้งแบบเต็มปากเต็มคำว่านั่นมันเป็นข่าวลือที่ลุงอ่านจากหนังสือพิมพ์เท่านั้นแต่รัฐมนตรีกลาโหมก็ได้พูดขึ้นว่าเกรงว่า Area ห้าสิบเอ็ด จะมีอยู่จริงซึ่งก็ทำให้ประธานาธิบดีอึ้งไปเหมือนกันรัฐมนตรีกลาโหมให้เหตุผลว่าที่ไม่บอกความจริงกับท่านก็เพราะว่าจะให้ท่านปฏิเสธได้เต็มปากเวลาพวกสื่อมวลชนถามพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปที่ Area ห้าสิบเอ็ด ทันทีทางด้านจัสมินเธอได้ขับรถมุ่งหน้าไปยังฐานทัพเอลโทโรเพื่อไปหาผู้กองฮิลเลอร์พร้อมทั้งช่วยเหลือผู้คนที่บาดเจ็บที่พบเจอตามทางไปด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภรรยาของประธานาธิบดีในขณะนั้นผู้กองฮิลเลอร์ที่กำลังลากร่างของมนุษย์ต่างดาวอยู่กลางทะเลทรายอยู่นั้นเขาก็เจอกับครอบครัวของเคทและคาราวานรถบ้านที่อพยพหนีต่างดาวผ่านมาทางนี้พอดีผู้กองฮิลเลอร์เลยขอติดรถไปด้วยพร้อมทั้งพาครอบครัวเคทและกลุ่มคาราวานของเขาไปที่ฐานทัพลับที่เขาเจอระหว่างบินไล่ล่ากับเอเลี่ยนซึ่งนั่นก็คือ Area ห้าสิบเอ็ด นั่นเองฉากตัดมาที่ Area ห้าสิบเอ็ด ประธานาธิบดีและคณะได้เดินทางมาถึงพอดีพวกเขาก็ได้พบกับด็อกเตอร์โอเกนหัวหน้าแผนกวิจัยที่ทำงานอยู่ที่นี่มา สิบห้า ปี ดอกเตอร์โอเกนได้พาประธานาธิบดีไปดูจานยักษ์ซึ่งมันคือยานรบแบบเดียวกันกับที่ไล่ล่าผู้กองฮิลเลอร์แล้วดอกเตอร์โฮเกนก็ได้พาประธานาธิบดีมาดูศพของมนุษย์ต่างดาวที่พวกเขาพบพร้อมกับยานนี่ดอกเตอร์โอเกนอธิบายว่าพวกนี้มันมีตามีหูแต่ไม่มีเส้นเสียงเราจึงคิดว่าพวกมันสื่อสารกันด้วยวิธีอื่นอย่างเช่นโทรจิตและประธานาธิบดีก็ขอให้เดวิดวิเคราะห์หาจุดอ่อนของพวกต่างดาวจากยานของมันแล้วนายพลก็แจ้งข้อมูลกับประธานาธิบดีว่ากำลังทหารของเราเหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในอีก สามสิบหก ชั่วโมงข้างหน้านี้มันจะทำลายเมืองสำคัญสำคัญหมดทั่วทั้งโลกทางด้านฮิลเลอร์กับครอบครัวเคทก็ได้เดินทางมาถึงแอเรีย ห้าสิบเอ็ด พร้อมกับร่างของมนุษย์ต่างดาวผู้กองฮิลเลอร์รู้ข่าวว่าฐานทัพของเขาที่เอลโทโรถูกทำลายแล้วเขาเสียใจมากส่วนจัดมินนั้นเธอก็มาถึงฐานทัพเอลโทโรแล้วแต่เธอก็พบว่าที่นี่ถูกทำลายไม่เหลือผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียวแต่จัดมินเธอก็ตัดสินใจที่จะค้างแรมที่นี่ในขณะที่ดอกเตอร์โฮเกนได้ทำการผ่าตัดมนุษย์ต่างดาวตัวที่ผู้กองฮิลเลอร์จับมาได้แต่ทว่ามันได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับใช้พลังงานบางอย่างทำร้ายพวกนักวิจัยในห้องนั้นซ้ำมันยังสะกดจิตดอกเตอร์โฮเกนไว้มนุษย์ต่างดาวได้สื่อสารกับประธานาธิบดีผ่านทางดอกเตอร์โฮเกนและก็ได้รู้ว่าพวกมันต้องการให้มนุษย์ตายพวกมันเหมือนฝูงตั๊กแตนที่อพยพไปเรื่อยๆเพื่อหาแหล่งอาหารเมื่ออาหารหมดพวกมันก็จะอพยพไปดาวดวงอื่นต่อไปและเจ้ามนุษย์ต่างดาวก็ได้ใช้คลื่นพลังงานบางอย่างทำร้ายประธานาธิบดีสุดท้ายมันก็โดนฆ่าตายพอพวกเขารู้จุดประสงค์ของพวกมันประธานาธิบดีได้สั่งใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีทันทีแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรยานต่างดาวได้แม้แต่น้อยตัดมาที่ผู้กองฮิลเลอร์เขาได้ขับฮอกลับไปที่ฐานเอลโทโรเพราะเขาได้นัดกับจัสมินไว้ที่นั่นถ้าหากเธอรอดชีวิตเธอต้องรอเขาอยู่แน่นอนพอฮิลเลอร์ไปถึงเขาก็พบกับจัสมินที่รอเขาอยู่เขายังได้ช่วยภรรยาของประธานาธิบดีกลับมาด้วยแต่ทว่ามันสายไปแล้วหมอไม่สามารถรักษาเธอได้เพราะเลือดเธอตกในไม่หยุดหมอบอกว่าเธอมาถึงมือหมอช้าไปท่ามกลางความสิ้นหวังเดวิดพยายามหาจุดอ่อนของพวกต่างดาวแต่เขาล้มเหลวทำให้เขาดื่มเหล้าเมาโวยวายแล้วพ่อของเขาก็เข้ามาเตือนสติพร้อมกับบอกว่าดูแลสุขภาพหน่อยระวังจะเป็นหวัดแล้วเดวิดก็คิดขึ้นได้ทันทีว่าไวรัสอาจจะใช้ได้ผลแล้วเขาก็สร้างไวรัสคอมพิวเตอร์แล้วอัปโหลดไปที่ยานแน่นอนมันได้ผลเขาสามารถปิดเกราะของยานต่างดาวได้ชั่วคราวพวกเขาจึงเตรียมใช้ยานบินลำนี้บินขึ้นไปอัปโหลดไวรัสบนยานแม่และวางระเบิดนิวเคลียร์ภายในยานแม่ของพวกมันด้วย โดยภารกิจนี้ผู้กองฮิลเลอร์เป็นคนอาสาขับยานต่างดาวนั่นเอง พวกเขาได้ใช้รหัสมอร์สส่งข้อความไปยังฐานทัพต่างๆทั่วโลกเพื่อบอกแผนการที่จะใช้โจมตียานต่างดาว โดยพวกเขาแจ้งว่าสามารถสลายเกาะยานต่างดาวได้ การโจมตีจะเริ่มในอีก ห้า ชั่วโมงนี้นายพลได้แจ้งประธานาธิบดีว่าเรามีเครื่องบินรบเพียงพอต่อการรบ แต่ทว่านักบินไม่พอครับประธานาธิบดีเลยสั่งให้ประกาศหาอาสาสมัครเข้าร่วมรบ ซึ่งก็มีประชาชนเข้าร่วมมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือรัสเซลเคส คุณพ่อขี้เมาของมิเกลนั่นเอง ตัดฉากมาที่เดวิดที่กำลังเตรียมการที่จะขึ้นไปอัปโหลดไวรัสด้วยตัวของเขาเอง แต่คอนนี่ก็พยายามห้ามเขาด้วยความเป็นห่วง เธอบอกว่าทำไมไม่ให้คนอื่นไปแทน เดวิดก็ตอบเธอว่าขึ้นไปบนนั้นต้องคิดเร็วทำเร็ว เพื่อมีอะไรผิดพลาดผมจะต้องเป็นคนแก้ไขมันเอง และนี่คือโอกาสเดียวที่ผมจะกู้โลกได้ คอนนี่เธอถอนหายใจพร้อมกับพูดว่าเกิดอยากจะทะเยอทะยานอะไรขึ้นมาตอนนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคอนนี่เธอยังรักเดวิดอยู่ แล้วฉากกล่าวสุนทรพจน์ในตำนานของประธานาธิบดีวิทมอร์ก็มาถึง ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนี้ เครื่องบินรบจากที่นี่จะได้ร่วมรบกับเครื่องบินรบจากทั่วโลก และคุณจะได้ทำศึกรบอากาศยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ มนุษยชาติ ซึ่งควรจะบัญญัติความหมายใหม่สำหรับเราในวันนี้ เราไม่อาจแยกเขาแยกเราได้อีกต่อไป เรากลมกลืนเป็นหนึ่งโดยจุดหมายร่วมกัน บางทีอาจจะเป็นพรหมลิขิตให้วันนี้เป็นวันชาติ และท่านจะได้ต่อสู้อีกครั้ง เพื่อเสรีภาพของเรา ไม่ใช่จากทรราช การกดขี่หรือการประหาร แต่จากการทำลายล้าง เราจะสู้เพื่อสิทธิในชีวิตเพื่อคงอยู่ หากเราชนะสงครามในวันนี้ วันที่ สี่ กรกฎาคม จะไม่ใช่แค่วันหยุดของอเมริกาอีกต่อไป แต่มันจะเป็นวันที่โลกประกาศเป็นเสียงเดียวกันว่า เราจะไม่ยอมจากไปเงียบๆใต้เงามืด เราจะไม่ยอมถูกทำลายโดยไม่ตอบโต้ เราจะต้องอยู่ต่อไป เราจะต้องอยู่รอด วันนี้เราจะฉลองวันประกาศอิสรภาพโลก แล้วเวลาเริ่มภารกิจก็มาถึง เดวิดกับผู้กองฮิลเลอร์นำยานต่างดาวขึ้นบินได้สำเร็จ มิเกลและน้องๆ มองพ่อขี้เมาของเขาที่อยู่บนเครื่องบินรบอย่างภาคภูมิใจ ประธานาธิบดีวิทมอร์ได้ขับเครื่องบินรบคู่กับนักบินคนอื่นๆ และยานเอเลี่ยนก็มุ่งหน้ามายังแอเรีย ห้าสิบเอ็ด ทางด้านผู้กองฮิลเลอร์กับเดวิดก็แฝงตัวเข้ามายังยานแม่ของพวกต่างดาวได้ และก็ทำการปล่อยไวรัสได้สำเร็จทำให้เกราะของพวกมันสลายไปชั่วคราว ตัดฉากมาที่บนโลกถึงยานต่างดาวจะไม่มีเกราะแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรยานมันได้มากนัก มันเตรียมพร้อมที่จะยิงลำแสงใส่แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ซึ่งเครื่องบินส่วนใหญ่ได้ใช้ missile ไปหมดแล้ว ทางกองบัญชาการจึงบอกประธานาธิบดีให้รีบพาลูกฝูงถอยออกมาก่อน แต่รัสเซลเคสซึ่งยังเหลือ missile อยู่อีกหนึ่งลูกก็มาพอดี ประธานาธิบดีสั่งให้เครื่องบินทุกลำบินคุ้มกันรัสเซล ขณะนั้นเอง มิเกลลูกชายของเขาก็ได้ยืนฟังเหตุการณ์อยู่ในศูนย์บัญชาการด้วยเมื่อถึงเป้าหมายโจมตี missile ของรัสเซลเกิดขัดลำเขาจึงตัดสินใจจะทำบางอย่างรัสเซลได้พูดว่าช่วยบอกลูกๆผมด้วยนะว่าผมรักเขาสุดหัวใจแล้วเขาก็ขับเครื่องบินพุ่งเข้าไปยังใจกลางของเครื่องยิงลำแสงของยานต่างดาวและในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จรัสเซลสามารถทำลายยานต่างดาวได้ทหารคนนี้ได้บอกกับมิเกลที่กำลังเศร้าอยู่ว่าพ่อนายทำสิ่งที่กล้าหาญนายควรภูมิใจในตัวเขามิเกลก็ตอบรับด้วยความภูมิใจอย่างเปี่ยมล้นพวกเขาส่งข่าวบอกกองทัพที่เหลืออยู่ทั่วโลกถึงวิธีการที่จะโค่นยานต่างดาวในที่สุดมนุษยชาติก็ทำลายมันลงได้ขณะเดียวกันผู้กองฮิลเลอร์และเดวิดได้วางระเบิดยานแม่และทั้งคู่ก็หนีออกมาอย่างปลอดภัยและเรื่องราวของ Independence Day id4 สงครามวันดับโลกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้หากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ด คะแนนส่วน Rotten Tomato ก็ได้ไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ